สบายดีพอ่อแม่พี่นอ้องเมื่อนี้ที่ิ้าพี่น้องมาเบ่งอันน้เขาจลงนองนพน้อ,นองปลาอ่ะโอ้่อนขังวายอยู่พี่น้องว่าปล่อยใตแตงแต่เดือนหกนนยิงยันกันปลาเตปลาต้่มมันอยู่ในี่ดูแม่ชีมาชอบเก็บปลาสิมาปลาอันนี้สิบสิสิบสบกิสิ อีเล hmm. ่นน้อยก้งไม้ก okay? oh. ูอ De ีเลน้อยบอกว่าให้ข้านี้ก่อนแล้ว็มังนาวลางมือแน่นบก็แล้วเราตัวเดียวเด็กเดียมเลยแล้วก็มอดูแลมันบรคั่นในะไดานี้นะโอ้ยคันมักอกกับคันมะนาวแสบต่างกันอ่แบ่แต่างกันตัวไดแสบกากัน เพราะว่ามะกอกคนละคนมะกอกพี่เรียกว่าอจะได้แม่ทางนี้ได้เบิดได้เบิดอันมืนาวก็ได้บ่เออครับมันนี่เป็นมือรวมญาติเนาี่ยยองเต้เลยขันมะกอกพี่น้องมาเดินทุกคนเด้อมะกอกอันนี้ก็ะเซาะเป็นน้องเยมาไว้ได้มะกอกกันแล้วเนอะ

mặc nào này họ say năm cán đồng hai đứa dài đứa tắm nó không tắm này dài tắm xe tắm bún มาพี่น้องมามีจับปลาแล้วก็เผาปลาน้ำปลาพี่น้องมาหนึ่งคนไลยหลาย เก็บนะแม่ปลานี่อันนี้สิเป็นน้องเพิ่นที่เพิ่นปล่อยอันไหวงามเดือนหกนะพี่น้องเดือนสิบสองเด็กกัสิพากันกวนกินแล้วก็สิพากันฮุบเข้าบ้านนะพี่น้องคันปลาไหวกับบุนเรือปลาไหวแต่น้องเนี่บุนเรือเด้อพี่น้องเพราะว่าคำมาเลยเขาจ้ามาหาเออหนูมาหาลักมาหาลักตึกแนวจูบก่อนจังจูบจูบน้าออกเบิดลจะก่อนกินปลาเบิ้ลจังสิค่อยเข้าบ้านฮุบเข้าบ้าน อาแบบขึ้นมาอันพุธอยู่การถึงรถนุ่งช่อนเขากะเพากระส่งนะยุ่มีวเผายลาเ พี่น้องอันนี้จะเป็นเมนูตามมั้นบ่อมากรก็ไม่ใช่มากหานุ้านี่ลูกอไรานี้ขาหนีอ้ยมากหานุยส่วนแนมเนาะเดี๋ยวมาขัดเนาะนหน้ายอยดึงเียวไว้ ค่อยหายเลยเด็กหาเพิ่มมาหายยายพี่เอิมจได้มกระบุนอย่แล้วเกปอันนี้เป็นเมนูก๋วยปลาเกิดักจำเอจะก๋อยเนาะกวัวกับนำรุ่งเลยเกิดเพิ่วันนี้ ี่เูกคเอต่แล้วจเอแล้ว่อ่เจว่นี่พี่น้องอันนี้เป็นเมนูจ้อ้โหแกไปใส่ชัวแกเลยห้แกไแอยากไปหงนั่นแกมิจักคนกะสมคนนี้เลวเนาะอาชิมเบอลก็พอได้รดเชีคนที่ส่ขอลาแล้วบ่อันนี้ก็งหลอดมากเลดีนะ มาเลยปาเนามาเดินทุกคนเลยไปเลยเพ็สองพาลายแห้งพี่เนองป้าไปนั่งกินอย่กัรหตมใหม่บอนปูก็ะเมนผ่าตัง ี่วยเตี๋ยวที่ท่นละสมปาโอ้สูตรนั่นก็สั่งทิ้งไว้ยไก่อกป่าป่าไก่บนเลยทิ้งไง้ด้วยทิ้ไปทงมุเก็บเสียทางเลยป่าเอาไปตีท ส้มซิ่วปลาเผานาะเนี่ยนะเฮ็ดยังไงไปว้าดีแล้วก็เฮ็ดกินแล้วก็ห้ย่างไม่เพราะม่กินแล้วกินอะไก็ย่างอีกนุ่อยู่ล่างแล้วเออต่นนั้ตม่เดยไปว้าวให้เจ้าใจเอ๊แต่อยู่ดุงงามยยังไงลูกห่านกินไหม มาเด้อพี ja well. ่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้าีนกนะอมาเิตย์นีไปปลพ่อบ่มาบออินบอมานข้ยงนนัแไหนคหยพี่น้องมานี่อันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งเออฮะสิกินยู่เถอง

พอพวกบ่ได ok ้ไปฮ็ดคือเอมได้ะวเพวกบ่ลยได้กินแม่เป็นบ่พวกเดียวกันเ่นะตอยู่หม้อสมาเด้เี่นหองเด้อเรียบ้อยโอ้โหคนนี้กินไรก็่บอกเาตยถ้ตายเ็บนย เอาไ้หมนเก่งคุก้อหมอกับบริกินร้ายดอกกิ่นชํำอิ่มฉ่ำอิ่กุพอเจ้ายังเป็นทันทัอิ่มวดโพนอะอย่างปลามาเธอได้กับเบิร์ดเบิร์ดเบโอเมนนขึ้นน่นมม่นุเขาัน้นอาาแล้วกิ่ได้กัลาบผายมหมกินได้กับลากผ้มาๆพีน้ออยากปลา นองเอ้ยกินปลาเด้อปลาสมกีวัเบิดพายุลมกับเบิดพาย่เทิงกับเบิถ้ามันมันวอนยาเขาถ้ามันยาโคตรโคตรคือยรูดอ้ยโคตรันนั่นไม่ดีนะยเป็นอะไรแฉบอยู่บ่รยอนหลับสบายขาดแต่เล่มกลางบ่แบไตัหักลดก มื่อนี้คบมันจะก,ก๋อยปลาดัมปลาแล้วก็บตำข้าวปุ่นเนาะ